มาเก็บพริกกันค่ะ ดูสิ มันแก่แล้ว แล้วต้นนี้มันหัก ดกมากมันหัก ก็มีหลายต้นเลย ปลูกติดกันดูมันขึ้นมาด้วยกันนี่ แดงหมดแล้วค่ะ แดงหมดแล้วค่ะพริกหยวก พริกหยวก ต้นนี้ จะเผ็ดนะคะ มันเผ็ดทำไมมันเผ็ด มันคงจะปลูกใกล้พริกม่วงหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกัน แต่รู้ว่ามันเผ็ด ขึ้นเต็มเลย นี่สงสัยจะ เก็บเป็นต้นแล้วมั้งนี่ โอ้ ดู ดกมาก ดู ดูเขา ดกมากค่ะ พริกหยวกเผ็ดจะออกลักษณะนี้ มันจะหยักๆ เต็มเลยพริกม่วงเต็ม กิ่งนี้หักก็เลยจะเก็บ